วันนี้ครูจะมาแชร์ 3 ทางลัดด่วน ที่ทำให้คุณอ่านเขียนภาษาเกาหลีได้ภายใน 1 ชั่วโมงแม้ไม่มีพื้นฐานมาก่อน อยากรู้ไหมว่าทำยังไง เราแบบเริ่มจากศูนย์เลย แล้ว 1 ชั่วโมงเนี้ยในไลฟ์เนี้ยคุณจะอ่านเขียนภาษาเกาหลีได้ โอเคไหมทำตามที่ครูบอกครูสรุปมาให้ 3 ขั้นตอน ครูเท่สมัยก่อนเมื่อ 10 ปีที่แล้วไปซื้อหนังสือเล่มหนึ่งเล่มละ 250 เรียนภาษาเกาหลี ครูต้องท่อง 3 วันอะกว่าครูจะจำได้กว่าครูจะเอามาเขียนมาอ่านได้ แต่วันนี้ครูมีทางลัดให้คุณ 1 ชั่วโมง คุณจะเรียน 3 วันเหมือนครู หรือคุณจะเรียน 1 ชั่วโมงแล้วอ่านออกเขียนได้ เป็นทางลัดในไลฟ์นี้คุณเลือกได้ วิธีเรียนภาษาเกาหลีอ่ะครูจะสรุปให้ 3 ขั้นครูเข้าเรื่องแล้วนะ ครูสรุปให้ 3 ขั้นแบบรวดเร็วแบบเร่งเร็วเร่งรีบ แล้วครูจะพาพวกเราใช้ 3 วิธีนี้ 1 ถ้าไม่มีพื้นฐานเลยสำหรับคนไม่มีพื้นฐานหรือพื้นฐานยังไม่แน่น คุยเกาหลีไม่ได้ไม่เคยเรียนเกาหลีมาก่อน แล้วอยากอ่านเขียนภาษาเกาหลีได้ภายใน 1 ชั่วโมงให้ทำแบบนี้ 1. เรียนตัวอักษรภาษาเกาหลีให้ครบในรวดเดียวฟรึบเลย ตัวอักษรเกาหลีก็คือพยัญชนะแล้วก็สระ มีแค่นี้ไม่มีวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวาเหมือนภาษาไทย นี่ครูเปิดเว็บไว้รอ เว็บที่ครูดูคือเว็บนาไทยนะก็ให้อ้างอิงเขาด้วยนี่คือตัวอักษรภาษาเกาหลีพวกเรามองเห็นไหมพยัญชนะเดี่ยวมี 14 ตัว แล้วก็มีพยัญชนะซ้อนอีก 5 ตัว รวมทั้งหมดภาษาเกาหลีมีพยัญชนะ 19 ตัว แต่ภาษาไทยมี 44 ตัว เยอะมาก ถ้าคุณจำภาษาไทยได้ภาษาเกาหลีง่ายมาก ครึ่งต่อครึ่ง สระมีสระเดี่ยว 10 ตัว ไม่แยกเสียงสั้นเสียงยาว ภาษาเกาหลีไม่มีอะอาออไม่แยกอย่างนี้ ภาษาเกาหลีคือเป็นอันเดียวเลยคืออายาอยโอโยอูยูอะไรเงี้ยอีอืออย่างเงี้ยเป็นอันเดียวอย่างนี้เลยเป็นเสียงเดียว โอเคไหมไม่แยกเหมือนภาษาไทยดังนั้นมันน้อยมาก สระเดี่ยวมี 10 ตัว และสระประสมมี 11 ตัว มี 11 ตัว ดังนั้นสระทั้งหมดทั้งมวลก็คือมี 21 ตัวคือน้อยมาก อันนี้พูดให้เป็นคร่าวๆนะ เคล็ดลับทางลัดอันแรกคือเรียนตัวอักษรให้ครบในรวดเดียว มองให้เห็นองค์รวม มองให้เห็นทุกตัว มองให้เห็นผ่านตาว่าอ๋อภาษาเกาหลีมันมีพยัญชนะต้น 19 ตัวมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มีสระรวมทั้งหมดกี่ตัวมีแบบนี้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  ให้สมองคุณเห็นภาพรวมทั้งหมดว่ามันมีเนื้อหาอะไรบ้าง คุณยังไม่ต้องไปจำไม่ต้องไปท่อง เคล็ดลับข้อ 2 เมื่อเราเรียนครบทุกคำแล้ว เราไม่ต้องท่อง ไม่ต้องท่อง ถ้าท่องเราจะเหนื่อยเราจะเครียดแล้วเราจะรู้สึกว่ามันยาก ไม่อยากเรียนต่อละอะไรอย่างเงี้ยครูเคยผ่านมาแล้ว ตอนที่ครูเพิ่งเริ่มเรียนภาษาเกาหลีตอนแรกที่ครูท่องอยู่ 3 วันรู้สึกว่าเหนื่อยมาก แต่วันนี้ผ่านมาแล้วรู้ทางลัดละ อยากจำได้ไม่ต้องท่อง แต่ใช้จริงเลย เวลาเราจำไม่ได้แล้วจะให้ใช้จริงเลยได้ยังไง เอาตารางตัวอักษรกับสระพกติดตัวไว้ แล้วเมื่อคุณเจอประโยคที่คุณต้องอ่านต้องเขียนจริงๆในชีวิตประจำวัน คุณก็เปิดดูอันที่มันเทียบตัวอักษรเกาหลีเทียบกับภาษาไทย เปิดดูสลับไปสลับมา เปิดดูไปก็มาอ่านอ๋ออันนี้จำไม่ได้ว่ามันตัวอะไรก็กลับไปอ่านตาราง กลับไปอ่านตารางแล้วก็กลับมาอ่านของจริงต่อ อ่านไปแล้วอีกตัวนี้จำไม่ได้แล้วก็ไปดูตาราง คุณนึกภาพออกไหม พกตารางติดตัวติดมือไป ไม่ต้องท่องแต่ใช้จริงเลยแล้วคุณจะจำได้เอง ไม่ต้องไปนั่งท่องว่าอีตัวโค้งมาแบบนี้คือคอควายกอไก่คอควายกอไก่ ไม่ต้องท่องแบบนี้ หรืออันนี้ตัวที่มันโค้งมาแบบนี้คือนอหนู โค้งแบบนี้คือนอหนู ไม่ต้องท่องแบบนี้ ให้คุณพกตารางพยัญชนะสระเหล่านี้ติดตัวไว้ติดในมือถือไว้ แล้วถ้าจำไม่ได้ก็มาเปิดดูแล้วก็อ่านเทียบไปในเวลาเดียวกัน อ่านไปเรื่อย แล้วก็อุ๊ยอันนี้จำไม่ได้แล้วก็มาดูตาราง ให้ทำแบบนี้โอเคไหมแล้วมันจะจำได้เองโดยที่คุณไม่ต้องท่องแล้วมันจะง่ายแล้วมันจะเพลิน เคล็ดลับข้อ 3 คือ อ่านและเขียนบ่อยๆเมื่อคุณใช้จริงเลยไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วก็หายไปแล้วทำไมจำไม่ได้ใช้จริงแล้ว ไม่ใช่ คุณต้องใช้จริงบ่อยๆด้วย อ่านบ่อยๆ และเขียนบ่อยๆด้วยเขียนจนมันคล่องมือจนมันชินจนมันฝังไปอยู่ในความจำของคุณโดยอัตโนมัติ หลายคนเรียนภาษาก็ไม่ท่องเราจะให้จำได้ยังไง ให้ใช้จริง ใช้จริงแล้วทำไมจำไม่ได้ ใช้แป๊บเดียวไง ใช้น้อยไปคุณต้องใช้บ่อยๆ โอเคไหมใช้บ่อยๆ นี่คือ 3 ข้อที่ครูให้ แล้วครูจะมาพิสูจน์พาคุณฝึกอ่าน ตรงนี้มันชื่อว่าคียอกคียอกก็คือคอควายกับกอไก่ในภาษาไทย เป็นได้ 2 ตัว แล้วจะอ่านเป็นคอควายหรือกอไก่อะคะครูเทพเพราะมันเป็นได้ 2 ตัว วิธีการคือถ้าตัวคียอกมันขึ้นต้นเป็นตัวแรกในคำนั้นให้เราอ่านเป็นคอควาย แต่ถ้ามันไม่ได้ขึ้นต้นเป็นคำแรกในคำนั้นให้อ่านเป็นกอไก่อ่ะเช่นคำนี้ นี่คือตัวคียอก เห็นไหมตัวแรกน่ะคือตัวคียอกมองเห็นเนาะเนี่ยตรงเมาส์ที่กำลังเลื่อนอยู่เนี่ยคือตัวคียอกครูเมื่อกี้ครูเทพบอกว่า มันเป็นได้ทั้งคอควายและกอไก่แล้วจะให้อ่านออกเสียงเป็นตัวไหน ครูก็เลยบอกว่าถ้ามันขึ้นต้นเป็นพยางค์แรกในคำนั้น ให้เราอ่านออกเสียงเป็นคอควาย ถ้ามันไม่ได้ขึ้นต้นเป็นพยางค์แรกในคำนั้นให้อ่านออกเสียงเป็นกอไก่ เก็ตไหมดังนั้น อันเนี้ยอ่านว่า 가자 가자 가자แปลว่าไปกันเถอะ가자 가자 우리 가자พวกเราไปกันเถอะทำไมออกเสียงเป็นคา เพราะมันขึ้นต้นเป็นพยางค์แรก โอเคไหม ก็เลยอ่านว่าคา อันอีตรงขีดแนวตั้งนี้คือสระอาคออาคา อ่านว่าคา ตัวนี้แทนที่ด้วยจอจาน รวมทั้งหมด 2 คำนี้อ่านว่า 가자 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 แปลว่าไปกันเถอะ ที่พวกเราได้ยินในซีรีส์ 가자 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 อะไรเงี้ยไปกันเถอะ โอเคไหม ดูคำนี้ดูคำที่2อันนี้มันอ่านเป็นเสียงกอไก่หรือคอควาย มันอยู่คำที่2เห็นไหมมันอยู่พยางค์ที่2ดังนั้นออกเสียงเป็นกอไก่ อันนี้อ่านว่าซื้อกี่ซื้อกี่แปลว่าการเขียนหรือการใช้ก็ได้ แปลได้2ความหมาย ไม่ได้อ่านว่าซื้อคีอ่านว่าซื้อกี เพราะตัวคียอกมันไม่ได้ขึ้นต้นเป็นพยางค์แรกของคำนั้น เข้าใจพิมพ์เข้าใจให้ครูหน่อย โอเคนะครูไปต่อเรื่องตารางคียอกคือตัวแรกตัวเนี้ยตรงเมาส์คียอก มันชื่อว่าคียอก คือคอควายกับกอไก่ในภาษาไทย ตัวที่2นีอึน นีอึน คือตัวนอหนูเป็นได้แค่นอหนูอย่างเดียวทีกึดทีกึด เป็นได้ทั้งทอทหารและดอเด็ก แล้วจะให้อ่านเป็นเสียงทอทหารหรือดอเด็กอะคะครูเท่หลักการเดียวกันกับตัวคียอก ถ้าตัวทีกึดขึ้นต้นพยางค์แรกของคำนั้น เราอ่านออกเสียงเป็นทอทหาร ถ้ามันไม่ได้ขึ้นต้นเป็นพยางค์แรกของคำนั้น ให้อ่านออกเสียงเป็นดอเด็ก ต่อมาตัวที่ 4 ตรงเมาส์นี้คือตัวรีอือรีอือ คือรอเรือกับลอลิง ก็ใช้หลักการเดียวกันว่าอ่านเป็นตัวไหน โอเคไหม ต่อมาคือมีอึม มีอึมสี่เหลี่ยมอันนี้ก็คือมอม้า ต่อมาคือ พีอึบพีอึบก็คือพอพานกับบอใบไม้เป็นได้2ตัว แล้วจะอ่านออกเสียงเป็นพอพานหรือบอใบไม้ดีคะครูเท่ หลักการเดียวกัน ถ้ามันขึ้นต้นเป็นพยางค์แรกให้อ่านเป็นเสียงพอพาน ถ้ามันไม่ได้ขึ้นต้นเป็นพยางค์แรกให้ออกเสียงเป็นบอใบไม้ ต่อมาคือ ชิโยดชิโยดคือซอโซ่กับชอช้างเสียงเบา เป็นชอช้างเสียงเบา เป็นได้2อัน เป็นได้2ตัว วิธีการอันนี้เป็นข้อยกเว้น เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่มันเป็นได้2ตัว โอเค เอาแบบนี้ไปก่อน ต่อมาคืออีอึงอีอึงเป็นได้ทั้งออ่างและงองู อันนี้มันเป็นกรณีพิเศษ อีอึงถ้าเป็นพยัญชนะต้นเป็นได้แค่ออ่าง และมันจะเป็นงองูได้ก็ต่อเมื่อเป็นตัวสะกดเนี่ยก็ค่อยๆเรียนผ่านๆไป จำเคล็ดลับข้อแรกที่ครูบอกได้ไหม เรียนตัวอักษรให้ครบในรวดเดียวโดยไม่ต้องคิดอะไรเยอะให้สมองเห็นผ่านๆองค์รวมทั้งหมดก่อน ต่อมาคือตัว ชีอึดชีอึดเป็นได้ทั้งชอช้างและจอจาน หลักการเดียวกันก็คือถ้าขึ้นต้นเป็นพยัญชนะเป็นอะไรนะ เป็นพยางค์แรกให้เป็นเสียงชอช้าง ถ้าไม่ใช่พยางค์แรกให้เป็นเสียงจอจาน โอเคไหมต่อมาชีอึดเป็นชอช้างเสียงหนักได้เท่านั้น ขี้อึก ขี้อึกเป็นคอควายได้เท่านั้น เป็นเสียงสูง เป็นเสียงหนัก ที่อึด ที่อึดเป็นเสียงทอทหารได้เท่านั้น เป็นเสียงหนัก พี่อึบเป็นพอพานเสียงหนักได้อย่างเดียว ต่อมาฮีอึดฮอนกฮูกจ้า แค่นั้น ต่อมามันจะมีพยัญชนะซ้อนอีก 5 ตัว ซังคียอก ซังคียอก ซังคียอกก็คือเป็นกอไก่ได้เท่านั้น ซังที ซังทีกึด ซังทีกึด ซังทีกึดก็คือตอเต่า ซังพีอึบคือปอปลา ซังชิอดคือซอโซ่หรือเป็นชอช้างก็ได้ เป็นชอช้างก็ได้ อันนี้เขียนไม่ครบ ซังชีอึด ซังชีอึดคือเป็นจอจาน ประมาณจอจานนี่แหละ เป็นจอจานเนาะ นี่คือพยัญชนะต้นทั้งหมด ทีนี้เราต้องรู้สระด้วย สระมี 21 ตัว มันจะมีสระแปลกๆ ที่ต่างจากภาษาไทยอยู่บ้าง ก็เยอะอยู่อะ จะเล่าให้ฟัง ถ้ามันเป็นขีดแบบนี้คือสระอา หรือสระอะก็ได้ คือเป็นตัวเดียวกัน อะอา นี่คือเขียนอันเดียวกันไม่แยกเหมือนภาษาไทย อันนี้คือสระยา อีหยังวะครูเท่สระยาไม่เคยได้ยิน ภาษาเกาหลีมี เราก็เรียนไปเนาะ มันคนละภาษาไทยเราจะมาเทียบให้มันเหมือนกันทุกอันไม่ได้ ต่อมาอันที่ 3 คือสระอสระออันนี้อันที่ 4 คือสระยอ สระยอ มันมีไม่ต้องแปลก เพราะว่ามันเป็นภาษาเกาหลีนะ ต่อมาคือสระโอ สระโอ สระโอ ได้หมด ต่อมาอันนี้ อันตรงเมาส์นี้คือสระโย 안녕하세요 사랑해요 เนี่ย อีโยเนี่ยคือสระโยต่อมาคือสระอู อูเขียนอย่างนี้ แล้วก็สระยู สระอึ สระอือแบบนี้ สระอิ สระอีแนวตั้งแบบนี้ ต่อมาสระผสม สระแอ คือเขียนแบบนี้ สระแย คือเขียนอย่างนี้ สระเอ คือตัวที่ 3 <coughs> สระเย คือตัวที่ 4 อันนี้ตรงเมาส์ <coughs> ต่อมาสระวา มีสระวาด้วย สระแว มันมี เราก็จำไปภาษาเกาหลี ก็มันมีอย่างนี้ก็เรียนไป มีสระเว มีสระวอ ชื่อมันแปลกๆเนาะครูเท่ใช่ อันนี้คือสระเว สระวอ อันนี้ก็สระเวอีก อันนี้สระวี สระอีหรือสระอุยก็ได้ อันนี้อ่านได้สองแบบ อ่านว่าอุยหรืออีก็ได้แล้วแต่คำ ค่อยไปดูทีหลัง นี่คือทั้งหมดทั้งมวล ตัวอักษรเกาหลีที่รวมพยัญชนะกับสระมีนี่แหละ มีแค่นี้แหละ มันนิดเดียว มันน้อยกว่าภาษาไทย ทีนี้ครูจะให้ดูวิธีการอ่านเขียน เราจะเริ่มเลย เช่นคำว่าอะไรดี อันนี้คือตัวที่พี่เกษรินพิมพ์มา นี่คือการใช้งานจริง ตอนนี้เรากำลังทำ step ข้อ 2 อยู่ก็คือ ไม่ต้องท่องตารางที่เราดูเมื่อกี้ มันมีกี่ตัวมันอะไรช่างมันเถอะ ไม่ต้องท่องแต่ใช้จริงเลย ใช้จริงเลยใช้ยังไงอ่ะ ยังอ่านไม่ได้ยังจำไม่ได้ เปิดศัพท์ไปศัพท์มาจำไม่ได้ใช่ไหมว่าตัวนี้คืออะไร ตัวกลมๆตรงเมาส์นี้มันคือตัวอะไรในภาษาไทยจำไม่ได้ใช่ไหม เปิดตารางเมื่อกี้ดู นี่ครูพาทำเลยเปิดตารางเมื่อกี้ดูมันอยู่ไหนนะ อยู่นี่นี่เอง นี่ไง เห็นตรงเมาส์ไหมอ๋อ มันคือตัวอีอึง คือออ่างกับงองู มันเป็นออ่าง ถ้ามันเป็นพยัญชนะต้น และมันเป็นงองู ถ้ามันเป็นตัวสะกด ครูเทพบอกแล้วเมื่อกี้ไง ดังนั้น ก็รู้แล้วว่า อันนี้คือออ่าง แล้วอิสระข้างๆนี้สระอะไรอ่ะจำไม่ได้อ่ะเปิดตารางดู นี่คือตัวแรกคือสระอะสระอา กลับมาดูอุ้ยอีตัวขีดอย่างนี้มันคือตัวอะไรวะจำไม่ได้อ่ะแป๊บหนึ่งนะเขียนภาษาไทยกำกับไว้ดีกว่าอีกลมๆคือออ่าง อีสระข้างๆนี่คือสระอะสระอาโอเคเนาะก็ให้เป็นสระอะแล้วกัน แล้วอีตัวข้างล่างตรงเนี้ยอีเป็นสี่อีเป็นเหลี่ยมๆตรงเนี้ยมันคือตัวอะไรจำไม่ได้คุณก็เปิดตารางดูเปิดตารางดูเอ๊ะอยู่ไหนนะอีตัวเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นี่เอง ชื่อว่าตัวนีอึนคือนอหนูเห็นปะพอเราจำนอหนูแล้วเราก็มาใส่ ดังนั้นคำนี้เลยอ่านว่าอัน อันหรืออานก็ได้ แต่อันนี้อ่านว่าอัน ภาษาเกาหลีไม่แยกเสียงสั้นเสียงยาว ต่อมาตัวนี้อ่านว่าอะไรวะ มันเป็นตัวเดียวกันกับตัวข้างล่างตรงนี้เลยก็คือตัวนีอึนก็คือนอหนู ถูกป่ะอิสระข้างๆนี้มันคืออะไรวะอ่ะก็มาเปิดดูเอ้ยอันนี้ไงอ่ะมันคือสระยอ มันคือสระยออ่ะแล้วก็เอามาใส่อ่ะคือสระยอใช่ไหมอ่ะใส่ยอ กลมๆนี่คือออ่างกับงองู ชื่อว่าอีอึง มันเป็นงองูได้ถ้ามันเป็นตัวสะกดอันนี้มันเป็นตัวสะกดก็คืององู ก็เลยอ่านว่าอันยอง อันยอง พูดเร็วๆยองยอง ไม่ใช่นะยองนะอ่านไวๆยองยองยอง อันยอง อันยอง พูดไวๆ ต่อมา ตัวนี้อ่านว่าอะไรจำไม่ได้อ่ะเราก็ไปเปิดดูตาราง นี่พาทำของจริงเลยนะเนี่ย อ๋อ เจอแล้วนี่ไง คือตัวฮีอึด คือฮอนกฮูกอ่ะแล้วก็เอาฮอนกฮูกมาใส่อ่ะสระนี้เรียนไปแล้วนี่ก็คือตรงคำว่าอันใช่ไหมเป็นสระอะสระอา ก็ใส่สระอา มันไม่แยกเสียงสั้นเสียงยาวอ่ะคุณ เออ มันจะเป็นอะไรก็ได้แล้ว แต่ว่าเราต้องฟังเยอะๆ เราจะรู้ว่าคำไหนออกเสียงยังเสียงสั้นเสียงยาวฟังบ่อยๆ คำนี้ก็เลยอ่านว่าฮาฮออาฮาต่อมาอันนี้อ่านว่าอะไร ไปดูซิตัวแรกที่มันเป็นแบบเนี้ย มันคืออะไร เราก็มาเปิดดูตาราง อ๋อ อยู่นี่ไงคือตัวชีอด คือซอโซ่กับชอช้างเสียงเบา ในกรณีนี้เป็นได้แค่ซอโซ่เท่านั้น ก็คือซอโซ่จ้า สระอันนี้คือสระอะไร อยู่ข้างๆเนี่ย ตรงเมาส์เนี่ยคือสระอะไรจำไม่ได้มาเปิดตารางสระอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ไง นี่คือสระเอ นี่มันคือสระเอ ก็เลยอ่านว่าเซซอเอเซ อันนี้คือสระโยนั่นเอง บอกเลยขี้เกียจเปิดกลับไปกลับมา คุณก็ไปเปิดเองแล้วกัน ประโยคนี้อ่านว่า안녕하세요 안녕하세요 안녕하세요แปลว่าสวัสดีนะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะเนี่ยเข้าใจป่ะนี่คือการอ่าน แล้วพวกเราก็จะสงสัยต่อมาว่า เอ้ยครูเท่ สระพยัญชนะมันวางกันยังไงวะอ่ะครูจะบอกทีนี้อ่ะวิธีการเรียงการวางพยัญชนะการวางคำในภาษาเกาหลีคือเราจะเขียนพยัญชนะต้นขึ้นก่อนเสมอนี่คือพยัญชนะต้นคือตัวชีอดเป็นซอโซ่แล้วถ้าเป็นสระแนวตั้งให้เราเอาไว้ด้านข้างสระแนวตั้งคืออะไรสระแนวตั้งคือแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสระแนวตั้งอันนี้คือสระอิสระอีอันนี้คือสระอะสระอาอันนี้คือสระอสระอเนี่ยมันเป็นแนวตั้งวิธีเขียนภาษาเกาหลีคือเขียนพยัญชนะต้นขึ้นก่อนเลยแล้วตามด้วยสระถ้าสระเป็นแนวตั้งให้เอาไว้ด้านข้างคำนี้เลยอ่านว่าซา ซออาซาอันนี้อ่านว่าอะไรอันนี้คือสระอก็ซออซอเนี่ยอ่านอย่างนี้เลยซอ ซา ซออ่านอย่างนี้เลยแล้วถ้าสระเป็นแนวนอนล่ะครูเท่สระแนวนอนให้เอาไว้ด้านล่างของพยัญชนะต้นสระแนวนอนคือเหล่านี้คือสระแนวนอนนะไอ้พวกเนี้ย เนี่ย คือสระแนวนอนเห็นไหมมันเป็นแนวนอนดังนั้นเวลาเราจะเอามาใช้อ่ะซอโซ่เหมือนเดิมซออือซืออันนี้คือสระอึสระอือถ้าเป็นสระแนวนอนให้เอาไว้ด้านล่างอันนี้เลยอ่านว่าซือซูก็ได้อ่ะซูซูซออูซูเนี่ยเขียนอย่างนี้เลยนี่คือกรณีที่ไม่มีตัวสะกดซออาซาอ่านว่าซาไม่มีตัวสะกดซออือซืออ่านว่าซือไม่มีตัวสะกดซออูซูอ่านว่าซูไม่มีตัวสะกด แล้วถ้ามันมีตัวสะกดล่ะครูเท่ง่ายมากคือเอาไว้ด้านล่างสุดเข้าใจไหมถ้ามีตัวสะกดให้เอาไว้ด้านล่างสุดเช่นลีอืออีตัวม้วนๆเลี้ยวๆงอๆนี่คือตัวรอเรือหรือรอลิงก็ได้อันนี้เราเอาเป็นรอเรือแล้วตามด้วยสระอาสระอาเป็นสระแนวตั้งดังนั้นให้เอาไว้ด้านข้างและถ้ามันมีตัวสะกดให้เอาไว้ด้านล่างสุดมันก็จะกลายเป็นแบบนี้อันนี้อ่านว่ารางซารางเห็นไหมซารางแปลว่าความรักซารางแง่นะฉันรักเธอนะอะไรเงี้ยคืออันนั้นแหละคือเขียนอย่างนี้แหละ เข้าใจหรือยังอันนี้คียอกคือตัวคอควายกอไก่ก็ได้แต่ถ้ามันขึ้นต้นเป็นตัวแรกให้ออกเสียงเป็นคอควายคออาคาอ่านว่าคาอันนี้ล่ะคังคังแปลว่าแม่น้ำมีตัวสะกดให้เอาไว้ด้านล่างสุดเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาให้หน่อยเนี่ยก็อ่านออกเขียนได้แล้วแล้วถ้าจำไม่ได้คุณก็กลับไปเปิดตารางนั้นดูก็ค่อยๆใช้ไปใช้บ่อยๆมันจะจำได้เองทีนี้เราจะมาฝึกอ่านฝึกเขียนกันเช่นคำว่าอะไรเรามาเรียนเดี๋ยวครูให้เป็นคำหนึ่งหนึ่งวันนี้เรามาเรียนคำว่าฝึกอ่านคำว่าอะไรดีซาร่าแง่ซาร่าแง่ก็ได้ที่แปลว่าฉันรักเธอ ขึ้นต้นด้วยชีอดก็คือซอโซ่ใช่ไหมซออาซาสระอะสระอาเขียนแบบนี้เป็นแนวตั้งเอาไว้ด้านข้างอันนี้ก็เลยอ่านว่าซา ต่อมา รางรางคือรอเรือ สระอะสระอาแล้วก็สะกดด้วยงองูคือตัวอีอึงรออางอรางซารังแปลว่าความรักแล้วถ้าให้เป็นคำกริยาล่ะฉันรักเธอรักนะอะไรเงี้ยคือซาร่างแฮอันนี้คือตัวฮอนกฮูก แล้วก็สระแอเขียนอย่างนี้ซาร่าแงเขียนอย่างเงี้ยจบแล้วเอาโยด้วยก็ได้เนี่ยโยก็เขียนอย่างนี้อันนี้คือสระโยอีอึงคือออ่างกับงองูไม่ใช่หรอคะครูเท่ใช่ในกรณีที่มันเป็นพยัญชนะกับตัวสะกดแต่ถ้ามันเป็นสระแบบนี้เลยเราเรียกว่าสระโยมันมาคู่กันแบบนี้เลยเนี่ยก็ค่อยๆจำไปว่าอันนี้อ่านว่าโยแค่นั้นเจออันนี้ที่ไหนก็ตามมันอ่านว่าโยกรณีเดียวเจออันนี้ที่ไหนก็ตามอ่านว่าแห่อย่างเดียวแค่นี้เลยอันนี้อ่านว่าซาร่าเงโยซาร่าเงโยอ่ะต่อมาคำที่สองคิดถึงนะอ่ะคิดถึงนะอ่ะพีอึบคือพอพานบอใบไม้พอโอโพคียอกคือคอควายกอไก่อันนี้คือสระโอเหมือนกันโพโกโพโกชีอดครูเทพบอกว่าเป็นซอซาง <laughs> เกาหลีฉันเป็นสอนเกาหลีอ่ะชีโอดคือซอโซ่กับชอช้างแล้วกรณีที่เป็นชอช้างมันคือกรณีไหนกรณีที่มันเจอกับสระอิสระอีกับสระผสมที่มันเป็นโยยูยอยาจะเป็นเสียงชอช้างค่อยๆจำค่อยๆเรียนไปเจอแล้วเราจะรู้เองอ่ะอันนี้อ่านว่าชีอันนี้พี่อึบเป็นพอพานพี่อึบพี่อึบคือพอพานนี่คือตรงนี้ชอช้างสระอิพอพานอ่านว่าชิปอันนี้อ่านว่าอออ่างสระออ่านว่าอโพโกชิพอโยมันอ่านอย่างนี้ทำไมครูเท่ไม่อ่านว่าชิปอโยทำไมอ่านว่าชิปพอโยอ่ะมันเป็นข้อยกเว้นอีอย่างว่าข้อยกเว้นทำไมเยอะจังเอ้าก็ค่อยๆฟังไปค่อยๆฟังไปเรามาใหม่ไงมันก็เลยดูเหมือนว่ามีข้อยกเว้นเยอะแต่ที่จริงแล้วน่ะเรียนไปเดี๋ยวก็คุยเป็นเองอ่านออกเขียนได้เองทำไมครูเท่ไม่อ่านว่าชิปอทำไมครูเท่อ่านว่าโพโกชิพอทำไมไม่อ่านว่าชิปอถ้าคำข้างหน้าอีอึงอีอึงคืออีตัวกลมๆนี้ถ้าคำข้างหน้าอีอึงมีตัวสะกดเราจะตัดตัวอีอึงออกแล้วเอาตัวสะกดนั้นมาเป็นพยัญชนะต้นแทนถ้าคำข้างหน้าอีอึงมีตัวสะกดเราจะตัดอีอึงออกแล้วเอาตัวสะกดที่อยู่ข้างหน้ามันมาใส่เป็นพยัญชนะต้นแทนเห็นไหมมันก็เลยได้เป็นแบบนี้อันนี้อ่านว่าหมอกอยหมอกอยแปลว่ากินตัวสี่เหลี่ยมคือมีอึมคือมอม้าอันนั้นคือสระอคียอกคือกอไก่กับคอควายถ้าคำเดียวอ่านว่ามอกแต่อย่างที่ครูเทพบอกถ้าคำข้างหน้าอีอึงมีตัวสะกดซึ่งก็คือคำว่ามอกมอกมีตัวสะกดก็คือกอไก่ก็คือคียอกถ้าคำข้างหน้าอีอึงมีตัวสะกดเราจะตัดอีอึงออกแล้วเอาตัวสะกดของคำที่อยู่ข้างหน้ามาเป็นพยัญชนะต้นในคำคำนี้แทนมันก็เลยอ่านว่ามกโย เข้าใจปะเอาง่ายๆ อ่านว่าอะไรคำนี้ มีตัวสะกดด้วย มีตัวสะกดด้วย ครูก็จะอาบน้ำนอนแล้วพรุ่งนี้มีนัดปีนผาจำลองกับเพื่อนเกาหลีประมาณ 4-5 คน หุ่นล่ำๆทั้งนั้นอ่ะเพื่อนครูอ่ะ ครูก็ล่ำนะอย่าหาว่า เฮ้ยครูเท่ก็ล่ำนะ จะโชว์เลยว่าล่ำมาก นี่ จริง นี่ล่ำจริงอะไรจริง ไฟมันแรงมากเลยมองไม่ค่อยเห็น ครูล่ำมากครูจะบอกให้ อีหยังวะอยู่ดีก็สอนภาษาเกาหลีอยู่ดีมาโชว์กล้ามมาโชว์ซิกแพคนักเรียน อ่านว่า ชา อีตัว ชีอึดตรงนี้คือชอช้างกับจอจานแล้วทำไมมันเป็นชอช้างเพราะมันขึ้นต้นเป็นพยางค์แรกของคำนั้นชอช้างสระอะแล้วก็รีอือคือตัวรอเรือลอลิงก็เป็นลอลิงเป็นตัวสะกดจะได้อ่านง่ายชาอ่านว่าชาม้วนลิ้นขึ้นไปชาตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวกันกับตัวข้างหน้า ทำไมเป็นจอจานแล้วล่ะครูเท่เพราะมันไม่ได้ขึ้นต้นเป็นพยางค์แรก โอเคไหมชีอึดเป็นได้ทั้งชอช้างและจอจานมันจะเป็นชอช้างก็ต่อเมื่อขึ้นต้นเป็นพยางค์แรกอันนี้ก็เลยอ่านว่าชาจ้าชาจ้าชาจ้า ชาแปลว่าดีอันนี้ถ้าอ่านโดดๆเดียวๆอ่านว่าชาก็มาจากว่าชาดะที่แปลว่านอนชาจ้าชาจ้าแปลว่านอนหลับฝันดีนอนดีๆนะนอนหลับฝันดีโอเคไหมตามนี้เข้าใจแล้วเนาะ